สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest นะครับทุกคนก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ สามร้อยหกสิบเก้า นะครับทุกคน ก็มาถึงก็อัปเกรดพลังนะครับ ผมก็อยู่อันดับแปดเหมือนเดิมนะ ก็ดันพลังขึ้นมาอีก สามแสนนะครับทุกคน ส่วนผ่านด่านนะครับก็อยู่ สิบเก้า ตัวละครสุดเก่งก็อยู่ ห้า นะครับ ตอนแรกผมว่าขึ้นไปสี่อ่ะเออแล้วก็ตกนะ การอัพดาวไม่พอครับทุกคน ผมบอกก่อนนะครับ ไอ ดี นี้ผมไม่ใช่สายฟรีนะครับ ผมก็เติมไปนะครับผม เออ โอเคครับ ส่วนตัว วันนี้ผมก็จะพาจีนอสไปลุย PVP นะครับ หรืออาร์เนน่านั่นเองนะครับ นะครับพูดผิด โอเคครับ จีนอสผมก็อัพสุดประมาณนึงนะครับสำหรับเซิร์ฟใหม่นะ อันนี้เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ พลังก็ได้ประมาณนี้ครับทุกคน ก็เสื้อก็จะใส่เป็นเลือดอัตราคีนะครับ รองเท้าก็เลือดกับเปอร์เซ็นต์เลือดนะ ก็กางเกงก็เลือดความเร็วครับผม ส่วนหมวกก็ใส่เป็นเลือดกับเปอร์เซ็นต์เลือด การ์ด buff ก็ เอช พี นะครับ อืม แล้วก็อัพสามแล้วนะ อันนี้ผมยังไม่มีการ์ด buff สีทองนะครับทุกคน ถ้ามีการ์ด buff สีทองก็น่าจะโหดขึ้นกว่านี้นะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เพชรผมค่อยรอรับตอนเพชรทีเดียวแล้วกัน โอเคครับ มา นี่ ลานประลองนะครับ ผมอยู่อันดับหกนะ ก็ <laughs> อยู่อันดับหกแหละ โอเคเดี๋ยวเราลองมาสู้กันแบบอันดับเจ็ดกันเลย ความจริงคนนี้เขามีเกโลนะครับ Nobody นะครับ ตอนแรกเขามีเกโลนะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะเอาเกโลออก เกโลมันกลับมาให้สุ่มไงทุกคน มันเป็นเขาเป็นแค่สองดาวก็เลยยังไม่เอามาใช้นะ โอเคครับผม คนแรก หมาพ่อบ้านเขาเปิดมาก่อนนะครับ ตัดลูกไฟมาครับสอง แถวหน้าผมตัดหมดเลยนะ จากพาจิกสตันมาที่มงเมงหรือเปล่า ไม่ติดนะครับ มงเมงบัฟกระหน่ำให้จีนอนครับ แต่ก็ยังช้ากว่า แท่งท็อปนะครับผมโปเกมอนยิงมาแล้วครับผม ถึงตาจีนอสแล้วครับทุกคน จีนอสปืนใหญ่จากคนไปครับ เจ็ดล้านแปดครับทุกคน เหลือจะเหลือหมาพ่อบ้านตัวเดียวนะ ถือว่าแรงนะครับ เออโอ้ยโอ้ยดีครับทุกคน แต่ก็จะมีคนแรงกับผมเยอะผู้รู้หมาพ่อบ้านโคตรแรง แต่ไม่เป็นไรครับผมใช้คอกิโลกิโลนะ ผมว่าถ้าในอนาคตนะ เขาใช้คอกิโลผมก็น่าจะสู้เขาไม่ได้ทุกคน อ่ะจีนอสตีธรรมดาครับผม หมาพ่อบ้านมีไม่ย่อท้อสองครั้งนะครับ ดูดิทุกคนน่าโหดเอาตัวเดียวอะ หมาพ่อบ้านยังโคตรโหด โอเคเราก็ชนะไปนะครับ ก็ดับก็ต่ำกว่าเรานะ มาดูที่อันดับห้าครับผม รู้สึกเหมือนเขาจะปั้นทะเลลึก ตัวทะเลลึกนะครับ สุดมาก ก็จะถึกเป็นพิเศษเลยครับทุกคน ถ้าบอกว่ารอดผมโคตรไม่ได้ก็จบเกมครับ แถมเข้าไว้ข้างหลังเลยนะ หมาพ่อบ้านเปิดไมค์แล้วครับทุกคน รู้สึกส่วนใหญ่เขาหมาพ่อบ้านกันโคตรเร็วเลยนะ ผมเองบัฟให้จีนอสอีกแล้ว แต่หลอดเลือดเขาเยอะมากนะครับ เกียโรเขาน่าจะห้าดาวนะ แบบห้าดาวครับทุกคน คอมันก็เลยจะมีเลือด สองแถวเลยนะ ถ้าห้าดาวครับทุกคน แต่เกียโรผมเพิ่งสี่ดาวครับ อ่ะโบลอสต่อยธรรมดาไปครับ โอ้โหดูทะเลลึกต่อยครับทุกคน ทีเดียวรู้เหลือง เขาบ้านปาดหน้าเค้กมา จีนอสเขายิงมานะครับ ก็ยิงสองตัวมาล้านสามนะครับทุกคน โบลอสผมได้เตะหมาเข้าบ้านนะครับ ไม่ดูอ๋อติดไม่ย่อทอไปแล้วครับ ปืนใหญ่จักรกลไปนะครับ อะไรลึกต่อยมาอีกหนึ่งล้านนะครับทุกคน หมาเข้าบ้านเคาะมาอีกแล้วครับทุกคน รอบนี้ ผมน่าจะจบเกมหรือเปล่าครับ โบลัสผมติดเผาไหม้ตายนะ ถ้าผมลอสผมอัพสุดสุดสุดกว่านี้หน่อยนะ ก็น่าจะพอสู้ได้ครับทุกคน ก็แพ้อันดับที่ห้าไปนะครับ ต่อพลังเราเยอะกว่าก็ตามนะ โอเคครับ ต่อไปเราผมรีหาอันดับสามเท่านั้นนะ อันดับสี่สิ อันดับสี่ก็ มียุงเลยนะหู ผมอยากได้ดักชายมากครับทุกคนแต่สุ่มยังไม่ได้นะ โอเคครับ แล้วผมเอาโบลอสไว้หลังแล้วกัน ไว้หน้าสิ อ่ะจัดประมาณนี้ก็ได้ครับทุกคน โอเค อ่ะ หลบยุงเขาหน่อย กดไปที่อันดับสี่ครับ ไม่มี spoil นะครับ ก็ไม่มี spoil ผมก็จะแพ้นะ ก็แพ้อยู่แล้วทุกคนผู้ดูเตะราชันขั้นสุดยอด เตะมาสามล้านสี่ครับทุกคน แต่เขาไม่เหมือนจะไม่ใส่เซตตัดเถื่อนนะ จีนอสเขายิงมาครับ แปดล้านทุกคนโคตรแรง ยิงกันไปครับทุกคน หกล้านนะครับ ก็เบากว่าเขาเยอะเลย เขามีดาร์กชายนะครับ โอ้ยุงปาดมาอีก เรียบร้อยเลยครับอย่างเงี้ย ก็จบไปที่ร่วงนะครับ ส่วนอันดับสามนะครับ อันดับสาม อ๋อ ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะครับ ก็คนที่ได้เกียวโลมาคือคนนี้นะ อ่ะผมลองสู้กับอันดับสามก็ได้ครับทุกคน เอาบอลลอสไว้หลังเหมือนเดิมนะ โอเคครับ กดไปสู้กับอันดับสาม อันดับสามผมก็แพ้เหมือนเดิมนะ เกียโลเขาเปิดมาครับ หนึ่งล้าน ทางท็อปถ่ายไปครับทุกคน ปืนใหญ่จากกลครับ ตายไปหนึ่งครับ เอาปืนใหญ่จากกลกลับมานะ หกล้านครับ เหลือจีนอสตัวเดียวเลยนะ ลูกเตะราชันครับผม ก็น่าจะเป็นการจบเกมนะครับ <laughs> ส่วนอันดับหนึ่งอันดับสองผมก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ